สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าหก นะครับ โจทย์กำหนดให้ A และ B เป็นเซต โดยที่จำนวนสมาชิกของเซต A และ B เท่ากับ สี่ และ ห้า ตามลำดับ และจำนวนสมาชิกของเซต A union B เท่ากับ เจ็ด พิจารณาข้อความต่อไปนี้ กอไก่ ความสัมพันธ์ใน A intersect B มี สี่ ความสัมพันธ์ ขอไข่ จำนวนความสัมพันธ์จาก A ลบ B ไป B ลบ A มี หกสิบสี่ ความสัมพันธ์ ข้อความเอ่อข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ ข้อนี้เนี่ยทั้งกอไก่ทั้งขอไข่ถามหาจำนวนความสัมพันธ์ ลองทบทวนสูตรจำนวนความสัมพันธ์กันหน่อยครับ เราบอกว่าจำนวนความสัมพันธ์ โอเค จำนวนความสัมพันธ์จาก A ไป B ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันคือ สอง ยกกำลัง เอ็น เอ คูณ เอ็น บี นะครับ แล้วถัดมาถามว่าคำว่าความสัมพันธ์ใน A แปลว่าอะไร อันนี้มันเป็นใน A intersect B ถ้าเราถามว่าความสัมพันธ์นะครับใน A ความหมายคือมันคือความสัมพันธ์นะครับจาก A ไป A นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้พี่แบงค์บอกได้ว่าพวกนี้เรากำลังหาจำนวนความสัมพันธ์นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยตัวนี้มันเป็นความสัมพันธ์ใน A intersect B พี่แบงค์ต้องหา A intersect B ให้ได้ก่อน ตัวนี้ต้องหา A ลบ B ตัวนี้ต้องหา B ลบ A ซึ่งมันก็เลยไปเข้าเรื่องของแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับ ตอนนี้พี่แบงค์บอกมาโจทย์เขาบอกมาว่า A มี สี่ ตัว B มีอยู่ ห้า ตัว แต่โจทย์กำหนดมาว่า A union B ก็คือทั้งหมดนี้มีอยู่ เจ็ด ตัว หลายๆคนอาจจะใช้เรื่องตัวแปรหรือใช้เรื่องสูตร A union B นะครับ แต่พี่แบงค์เลือกที่จะใช้การปิดวง ไม่รู้ยังจำได้อยู่หรือเปล่า ถ้าใครจำไม่ได้ลองดูนะครับ ตัวนี้พี่แบงค์บอกว่าถ้าพี่แบงค์ปิดวง A ไป A มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว แปลว่าสีเหลืองตรงนี้กินไปแล้ว สี่ แต่ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ เจ็ด แปลว่าพื้นที่ที่เหลือต้องเป็น สาม ถูกไหมครับ พอพี่แบงค์รู้ตามนี้ปั๊บ สิ่งถัดมาที่จะบอกต่อมาก็คือ พอเรารู้ว่าตรงนี้มี สาม แต่ B มีทั้งหมดอยู่ ห้า ตัว แปลว่าตรงกลางก็เลยเหลือ สองป่ะครับ ถูกไหมครับ ถ้า B มีอยู่ห้านะครับ แล้วสีแดงเอาไปแล้วสาม ตรงกลางก็เลยเหลือสอง และสุดท้ายพื้นที่สุดท้าย A มีอยู่สี่ แต่สีชมพูเนี่ยเอาไปแล้วสอง แปลว่าพื้นที่ของ A ที่เหลือก็เลยเหลืออยู่สอง โอเคนะครับ ทีนี้พอพี่แบงค์รู้พื้นที่ทั้งหมดแล้ว พี่แบงค์ก็เลยมาทำว่าข้อกอไก่เขาให้หาความสัมพันธ์ใน A intersect B ซึ่งการหาความสัมพันธ์ใน A intersect B นั้นมันก็คือความหมายก็คือ A intersect B ไปยัง A intersect B เพราะฉะนั้นจำนวนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็เลยกลายเป็น สอง ยกกำลัง n A intersect B คูณอยู่กับ n A intersect B ผลปรากฏว่า A intersect B ตอนนี้คือตรงกลางตัวนี้ปะครับ มันคือสอง แปลว่ามันคือ สอง ยกกำลังสองคูณสอง ซึ่งก็คือ สอง ยกกำลังสี่ เลยกลายเป็น สิบหก ข้อนี้ถ้าใครเผลอโดยที่ไม่ลืมเอาตัว สอง ยกกำลังมา ตัวกอไก่ก็จะถูก แต่จริงๆแล้วตอนนี้มันผิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันคือ สิบหก ทีนี้ข้อขอไข่ เขาบอกว่าจำนวนความสัมพันธ์ ขอไข่ เขาบอกว่าจำนวนความสัมพันธ์จาก A ลบ B ไป B ลบ A ในที่นี้ A ลบ B มีกี่ตัว A ลบ B คือสองป่ะครับ แล้ว B ลบ A ก็คือสาม เพราะฉะนั้นมันคือ สอง ยกกำลัง n A ลบ B เนี่ย คูณอยู่กับ n B ลบ A นะครับ ก็เลยกลายเป็น สอง ยกกำลังสองคูณสาม หรือก็คือ สอง ยกกำลังหก ก็เลยมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ดังนั้นข้อขอไข่ก็เลยถูกต้อง จากข้อกอไก่และขอไข่ที่หามานะครับ เราจึงบอกได้ว่ากอผิดแต่ขอถูก ข้อนี้นะครับ อย่าลืมเรื่องของความรู้จำนวนความสัมพันธ์ หลายๆคนไม่ค่อยให้ความสัมพันธ์สำคัญกับจำนวนความสัมพันธ์นะครับ จึงทำให้อาจจะลืมได้ ลองเปิดทบทบทวนดูอีกทีนึงนะครับ โอเค ตอบช้อยสามนะครับ